ชีวิตล่าสุด ลินดา เชอมิด์ท อายุ 20 ปี ตั้งท้องให้สินจัย เป็นอีกหนึ่งอดีตลูกสะใภ้ของนักแสดงรุ่นใหญ่สองคน ที่ตอนนี้แม้จะได้แยกทางกับลูกชายสุดหล่อของนกสินจัยและนกฉัตรชัยไปแล้ว แต่ทางด้านนางงามสาวคนสวย ลินดา ก็ยังคงทำหน้าที่คุณแม่และอดีตสะใภ้ที่ดีอยู่เสมอ ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อย แม้เธอจะต้องยอมให้ลูกชายห่างจากอก เพื่อให้ลูกชายตัวน้อยได้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างสมบูรณ์ที่สุด ด้วยการเลี้ยงดูของปู่นกและย่านก ลินดา เชอมิด์ท มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2019 และเตรียมเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดมิสยูนิเวิร์สที่จีน อดีตสะใภ้นกสินจัย ที่พร้อมเปิดใจทุกเรื่องลับ ทั้งการเลิกรากับดอมพรีดล ท่ามกลางข่าวลือว่ามือที่ 3 ซึ่งเธอได้เผยว่า ตอนเจอกันอายุราวๆ 20 ต้นๆ ค่ะ ด้วยมุมมองที่เราทั้งคู่เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน เพราะเราก็มีน้อง ตอนแต่งหนูมีน้องจริง อันนี้ยอมรับค่ะ ก็มีคนทักท้วงนะคะ ว่าตอนนั้นเด็กไป แต่ครอบครัวลินดาเป็นทีมเวิร์ก เอาที่ตัวเราดีกว่า แล้วทำไมถึงบอกว่าเลิกกันเพราะเด็กเกินไป อะไรทำให้นิยามว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะเด็กเกินไป ในมุมมองของลินดา ด้วยความที่เรายังเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งคู่ดีกว่า เรามีอะไรที่ต้องทำกันเยอะ พออยู่ในโมเมนต์ที่ต้องสร้างครอบครัวและมีน้อง ก็ค่อนข้างผิดคอนเซปต์ในวัยของเรา ตอนนั้นเรายังไม่อยากมีลูก แต่ก็ไม่เสียใจนะคะ ทั้งคู่ไม่มีใครเสียใจเลย เรางงมากกว่า แต่โชคดีที่มีคุณพ่อคุณแม่ช่วย ครอบครัวแม่นกก็ช่วยกันดูแลมากค่ะ ตอนนั้นหนูเพิ่งคลอด แม่นกก็เพิ่งเล่นสี่แผ่นดิน แม่นกก็รีบกลับบ้านมาช่วยเลี้ยงน้อง แม่นกน่าจะเหนื่อยที่สุด เพราะตั้งแต่ลินดามีน้องไม่เคยเลี้ยงลูกคนเดียวเลย เพราะ single mom ในความคิดลินดาต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หาเงินเอง เลี้ยงลูกเอง ลำบาก คำว่า single mom ต้องไม่มีใคร support แต่หนูไม่ใช่เลย ยังเป็นทีมเวิร์ก เรียกว่าเป็นครอบครัวที่แม้จะไม่สมบูรณ์ แต่ก็เพียบพร้อมมากๆค่ะ